บอส เฮ้ยเอาทางนี้ทางนี้ <laughs> โดนไฟฉายแล้วโดนไฟฉายแล้วอาจจะมีเผลอบ้าง โดน สวยไปเลย บอส ไอ้นี่ไปซ่าหน้าประตูแล้วกูไม่รู้ด้วยนะนานไงกูว่าแล้ว โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับและเราอยู่ใน map Violence District นั่นเองนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิว set perk สายจูเซตแรกของผมนะครับก็บอกว่า set perk สายจูเซตแรกของผมเนี่ยเป็นแนว Dead by Daylight แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นแนว Violence District นะครับก็เป็นแนว Dead by Daylight ยังไงก็คือเนี่ยครับผมจัด preset ไปเลยนะครับรวมถึงของที่เอาไปด้วยนะครับก็คือนี่เซตนี้เลย มี perk นี้นะครับอยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีมแล้วช่วยเพิ่มความเร็วให้ผมแล้วก็เพื่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ฆาตกรมึนงงเพิ่มความเร็ว แล้วก็ หลังจากถูกฆาตกรโจมตีก็เพิ่มความเร็วเหมือนกันนะครับให้ตัวเรานะ แล้วก็ไฟฉายนะครับ Dead by มันต้องไฟฉายคุณผู้ชมใส่จุกอะใช่ไหม คลิปหน้าคุณผู้ชมน่าจะเดากันออกว่าจะเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคุณผู้ชม อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่าเป็นไงนะสำหรับ set perk สายจุกเซตแรกที่เป็นแนว Dead by นะครับผม อ่ะโอเคครับผมมาละหลังจากที่รอห้องมันนานมากนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูกันว่า set perk สายจุกเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ด่านอะไรนะ โอ้ยได้ด่านนี้อีกแล้วดีมากนี่ครั้งที่3นะครับตั้งแต่อัดคลิปมาแล้วได้ด่านนี้นะคือผมชอบด่านนี้มากนะครับแต่ว่า มันได้ยากมากคือชอบโทนมันนะครับมันเหมือนแม็กมิลันใน Dead by ดีแต่ว่า เรื่องการเล่นนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันมืดเกินนะครับ <laughs> อ่ะ set perk สายจูนะครับ3 perk นี้ยังอัพไม่สุดหมดนะครับมี perk นึงยังอัพไม่เต็มนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะเราตังค์ไม่พอนะครับต้องมาฟาร์มเงินกันสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวปั่นไฟก่อนเลยมันเป็น set perk สายจุกโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปจัดตามกันได้นะครับ จัด set perk สายจุกตามผมแล้ว skill ก็ต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่คุณผู้ชมแบบจุกไม่เป็นแล้วเอาเซตนี้ไปใช้นะมันจะแบบไม่เข้าท่านะต้องไปฝึกจุกฝึกประสบการณ์กันสักหน่อยนะ ก็ถ้าไม่รู้วิธีการจุกเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับเพราะว่ามีรายการ DRTS School นะครับที่จะสอนคุณผู้ชมถึงการเล่นการจุกแบบละเอียดนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการ DRTS School นะครับสอนจุกสอนเล่นเกม Violence District ใน Roblox นี่แหละคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้มี4คน5เครื่องพอดีเหมือน Dead by เลยนะคุณผู้ชม แต่ perk มีแค่3นะครับ ไม่รู้ว่ามันใส่เพิ่มได้เยอะกว่านี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเรื่องข้อมูลเกมนี้นะหรืออาจจะได้แค่3ก็ได้นะ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้อัดคลิปเยอะมากนะครับ <laughs> เสียงแหบก็ฝากกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้น่าจะได้ตาท้ายแล้วผมเสียงไม่ไหวแล้วแล้วก็แบตจะหมดแล้วด้วยนะครับผมนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรีบปั่นก่อนเดี๋ยวได้ออกไปจู๊ให้คุณผู้ชมเห็นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ขอปั่นก่อนนะครับปั่นไฟสำคัญกว่าการจุด <laughs> ปั่นไฟสำคัญกว่าการจุกมากนะครับการจุกมากเพราะว่าถ้าจุกไปแล้วไม่มีใครปั่นไฟก็จุกไปก็ไร้ค่านะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องดำเนินการปั่นไฟให้ไวที่สุดนะครับ ถ้าได้ด่านนี้คุณผู้ชมมาปั่นเครื่องกลางกับเครื่องบนบ้านก่อนเลยนะครับ เป็นเครื่องที่สมควรปั่นให้เสร็จ จริงๆผมบอกเลย ปั่นเครื่องวงในให้เสร็จนะครับให้เหลือแต่วงนอกไม่งั้นถ้าปั่นวงนอกเหลือแต่วงในใกล้ๆกันจะซวยเอานะครับ เดี๋ยวไปหากระท่อมก่อนกระท่อมน่าจะอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเครื่องนั้นค่อยไปปั่นเครื่องบนบ้านก่อน บ้านน่าจะอยู่แถวนี้ไหม มันมืดไปหมดเลยผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เจอละ เดี๋ยวผมขึ้นชั้น2เลยนะครับ แล้วรีบมาปั่นก่อน มีคนปั่นไหมโอเคไม่มีนะครับเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ก่อนเลย เดี๋ยวได้จุกแน่คุณผู้ชม ไม่ต้องไปหิวจุกนะครับเดี๋ยวถ้าบทมันจะได้จุกมันจะได้จุกเองนะครับตอนนี้เอ้ยเอ้ามีคนปั่นอยู่แล้วนี่ สวยสวย ตอนนี้มีหน้าต่างกระโดดได้เผื่อใครไม่รู้นะ ฆาตกรอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปรอส่องไฟฉายเอ้ยยังไม่ต้องเพื่อนเราเอาเรื่องอยู่โอ้ยเป็นอัศวินด้วยว่ะ <laughs> อัศวินกระดานนี้เหรอวะ เดี๋ยวขอดูท่าทีมันก่อน เกมนี้ไม่มีรอยเท้านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปปั่นไฟเหลือ2เครื่องละ <laughs> เอาไงดีวะ <laughs> จิตใจลึกๆผมนี่แบบอยากเริ่มซ่าแล้วไง แต่เจออัศวินนี่ก็ประมาทไม่ได้มันตีไกลนะครับเพื่อนเราก็จู้เก่งเอาเรื่องนะครับ เลยคิดว่าเดี๋ยวปั่นไฟเอารอบคอบไปก่อนแล้วกันนะ เอาชัวร์ เนี่ยมันปั่นเร็วอยู่นะคุณผู้ชม4คน5เครื่องเนี่ยเวลาห้องแป๊บๆ14นาทีบ้างเนี่ยปั่นไป3นาทีหายไป3เครื่องแล้วเนี่ย ฆาตกรก็ลำบากอยู่นะเกมนี้ เดี๋ยวปั่นไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนเราได้จุกไปอย่าไปหิวจุกมากเดี๋ยวจะตายกันยกแมปนะ ผมเคยเจอไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเจอป่ะนะผมแบบปั่นครบหมดทุกเครื่องนะแต่ว่าตายหมดอ่ะคุณผู้ชมไม่มีใครได้เปิดประตูอ่ะ <laughs> Set perk ใส่จุกมันก็แบบมีผลตอนจุกนะพูดงี้ดีกว่า แบตละ 20% แล้วเห็นไหมผมไม่ได้โกหกว่าแบตมันจะหมดจริงๆอัดแบตสู้ชีวิตมาก เฮ้ยมาว่ะ บอส เฮ้ยเอาทางนี้ทางนี้ <laughs> โดนไฟฉายแล้วโดนไฟฉายแล้วอาจจะมีเผลอบ้าง ตี เฮ้ย โดนตีเราเพิ่มความเร็ว ด่านนี้แม้มันไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ว่าก็พอเล่นได้แหละ หลุดเลยป่ะน่ะเฮ้ยมันยังเดินหายอยู่เลยว่ะโดนไฟฉายปุ๊บหลอนเลย นี่มีตรงนี้นะครับคอมโบได้แต่ว่าไกลนิดนึง เพื่อนเราเข้าไปใส่แล้วเพื่อนบอกไอ้ดิวคิงแมนน่าจะไม่ไหว ไหวดิไอ้หนุ่มทำไมจะไม่ไหว เฮ้ยปั่นเสร็จแล้ว โอ้ยแหลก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 จะได้จุกไหมนี่ตานี้ เฮ้ยตีลังกาโชว์ด้วยเอาเรื่อง เฮ้ยหมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไฟแดงตกใจตกใจหลอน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  ฆาตกรน่าจะเล่นไม่เป็นแน่เลยว่ะ เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน ผมเปิด99ไปก่อนนะครับ นึกว่าตี้นี้มันเอาเรื่องไม่มีใครโดนนึกว่าผมโดนคนเดียว บอกแล้วตัวนี้ประมาทไม่ได้99ไปก่อนนะครับไอ้หนุ่มอย่าหาเรื่องเปิดร้อยนะเฮ้ยอย่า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  แม่งเอ้ย end game ขึ้นแล้วอย่างนั้นนะ เหลือเวลาต้องเยอะ นั่นไง โดน สวยไปเลย บอดสองรอบแบตเหลือ 10% ชิบหายแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เดี๋ยวเพิ่งคิวจุกตรงไปก่อนตรงไปก่อน รีบไปรีบไป บอส ไอ้นี่ไปซ่าหน้าประตูแล้วกูไม่รู้ด้วยนะนั่นไงกูว่าแล้ว นั่นไง ลำบากกูต้องมาช่วย อ้าวไม่หลุดด้วย มึงซวยแล้วอย่างเงี้ยบอกเลย อุ้ย หลุดปะ หลุดปะไม่รู้นะ หลุดปะวะ หลุดอยู่ แน่นไปย่อใส่เขาอีกนี่คิดผิดคิดถูกช่วยมันวะเนี่ยน่าจะไปช่วยในทีหลังเนี่ย ลืมไป <laughs> นั่นไงกูว่าต้องอย่างนี้ ก็มานี้ครับสำหรับ Set perk สายจู๊กนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้แบตผมไม่ไหวแล้วต้องขอตัว พักก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมทั้งโทรศัพท์แล้วก็ผมด้วยนะเสียงแหบไปละก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม